สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สามในเรื่องของการหาปริมาตรมากสุดของกรวยกลมตรงที่บรรจุในทรงกลม สองคลิปก่อนหน้านี้นะมีสี่วิธี ในคลิปนี้มีอีกหนึ่งวิธี มาดูกันว่าในคลิปนี้ใช้วิธีอะไร บี ซี ความสูงของกรวยกลมตรง เอ บี รัศมีของฐานนะฐานที่เป็นวงกลมนะ โอ เอ โอ ซี รัศมี ของทรงกลม R ตัวใหญ่เนี่ย อันนี้ก็ขยายรูปให้เห็นชัด เอ บี ยาว R ตัวเล็ก เอ โอ R ตัวใหญ่ทำมุมเซตา โอ บี เนี่ยก็ความสูงทั้งหมดลบด้วย R ตัวใหญ่ สามเหลี่ยมรูปนี้ไซน์ข้ามฉากเนี่ย โอ บี ส่วน โอ เอ ก็ H ลบ R ส่วน R ตัวใหญ่ นะย้ายข้างมาก็ H ลบ R เท่ากับ R ตัวใหญ่ ไซน์เซตาความสูงก็กลายเป็น R บวกด้วย R ไซน์เซตาดึงตัวร่วมออกมา คอสชิดฉาก นะ R ส่วน R ตัวใหญ่ เพราะ R ตัวเล็กก็มีค่าเป็น R ตัวใหญ่คูณคอสเซตา ความสูงเมื่อกี้นี้นะจัดรูปให้ดูแล้วรัศมีจัดรูปไปแล้ว ปริมาตรเท่ากับ นะ หนึ่งส่วนสามพาย r กำลังสองคูณสูงนะ คลิปก่อนหน้านี้นะเราจัดรูปให้เหลือตัวแปรความสูงอย่างเดียวแต่ตอนนี้นะจัดรูปให้เป็น เหลือแต่มุม นะแทนค่า r กำลังสองและแทนค่าความสูงและ ก็แปลว่า v ตัวเนี้ยอยู่ในเทอมของมุมเนี่ย จะใช้แคลคูลัสก็ได้นะแต่ว่าฟังก์ชันตรีโกณนั้นต้องเป็นแคลคูลัสระดับ ปีหนึ่งเนี่ย นักเรียนม.ปลายก็ยังไม่ได้เรียนสูตรแคลคูลัสอนุพันธ์ของฟังก์ชันตรีโกณเพราะในคลิปนี้ก็จะใช้ อสมการค่าเฉลี่ยเลขคณิตเลขาคณิต คอสกำลังสองนะหนึ่งลบไซน์กำลังสองผลต่างกำลังสองนะมีตัวเลขสามชิ้นคูณกันแล้วนะ บรรทัดนี้ลอกมาเฉยๆนะ ตัวนี้หารด้วยสองตัวนี้หารด้วยสองนะเทคนิคการจัดรูปนะเดี๋ยวพจน์ของไซน์จะได้หายไป คูณด้วยสี่ได้เท่าเดิม ของสามชิ้นคูณกันถอดรูทสามยกกำลังสามได้เท่าเดิมนะ โดยอสมการค่าเฉลี่ยเลขคณิตเลขาคณิตเนี่ย ตัวนี้ก็น้อยกว่า พจน์นี้บวกด้วยพจน์นี้บวกด้วยพจน์นี้บวกกันเสร็จแล้วไซน์หายไปละนะ เหลือเป็น ข้างบนเหลือสองข้างล่างเหลือสามทั้งหมดยกกำลังสามเนี่ย เพราะฉะนั้นปริมาตร v เนี่ยมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ สามสิบสองส่วนแปดสิบเอ็ด พาย r กำลังสาม อสมการค่าเฉลี่ยเลขคณิตเลขาคณิตเป็นจริงเกิดตอนที่เนี่ย หนึ่งบวกหนึ่งลบไซน์เซตาเท่ากับหนึ่งบวกไซน์เซตาส่วนสองแก้สมการแล้วก็ได้เป็นไซน์เซตาเท่ากับหนึ่งส่วนสามเนี่ย ถ้าไซน์เซตาเท่ากับหนึ่งส่วนสามด้านนี้ r ด้านนี้ก็ต้อง r ส่วนสาม ถ้าด้านนี้ r ส่วนสามด้านนี้ r ด้านนี้ก็ต้องเป็นสองคูณรูทสองส่วนสาม r ตัวใหญ่ นะเพราะฉะนั้นปริมาตรของกรวยกลมตรงสีม่วงเนี้ยนะปริมาตรมากสุดมีค่าเท่ากับ สามสิบสองส่วนแปดสิบเอ็ด พาย r กำลังสาม นะเกิดตอนที่ความสูงมีค่าเท่ากับสี่ส่วนสามคูณ r ตัวใหญ่ เกิดตอนที่นะรัศมีของฐานนะรัศมีวงกลมของฐานเท่ากับสองคูณรูทสองส่วนสามคูณ r ตัวใหญ่นะ เพราะการหาปริมาตรของกรวยกลมตรงสีม่วง นะบรรจุในทรงกลมรัศมี r นะ มีสามคลิปให้ดู มีห้าวิธีในการคำนวณนะแล้วก็ทุกวิธีได้ปริมาตรมากสุดคือ สามสิบสองส่วนแปดสิบเอ็ด พาย r กำลังสามนะแล้วก็ปริมาตรตัวนี้เท่ากับแปดส่วนยี่สิบเจ็ดปริมาตรของกรวยปริมาตรของทรงกลม นะ ก็มีห้าวิธีนะไปศึกษากัน ในคลิปต่อไปก็จะมีการหาค่ามากสุดของรูปทรงเลขาคณิตนะติดตามกันต่อไปสวัสดีครับ